จอาเสอมา่อยากเป็นองไม่ขอบแต่ไม่นิ่งเลยจะังเอาเอาข่าอ่าเหมือนขา่ไใเขาเข่าอย่างเงีย 好。<Okay. S 2> okay.